อุ้ยหอมหอมค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้เป็นคลิปการหมกไข่ปลาสลิดกับปลาขาวนะคะ นี่เป็นไข่ปลาสลิดกับปลาขาวค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีใบแมงลักค่ะ ใบแมงลัก ผักอีตู ต้นหอมซอยกับหอมหัวแดง จะตำพริกใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่านัดบ่ตำนะจะใส่เป็นลูกโดดแทนนะคะ นี่จะหมกแบบบานๆนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการหมกเลยค่ะ ใส่หอมหัวแดงซอย ต้นหอมซอย ลูกโดดใส่ลงไปเลยค่ะ ผักอีตูนะคะ เด็ดลงไปใส่ค่ะ ใส่ผักอีตูหลายๆสิเฮ็ดให้หอมค่ะ ปรุงรสด้วยชูรสนะคะ เกลือนิดนึงค่ะ น้ำปลาค่ะ กับคนให้เข้ากันนะคะ ตักใส่ใบตองเอาไปย่างไฟค่ะ ใส่ใบตองหนาหน่อยนะคะ นัดใส่3สั้นเพราะจะเอาไปย่างไฟ ตักเลยค่ะ ห่อค่ะ บ่มีฝีมือในการหมกให้มันสวยๆนะคะ ใส่ไฟอ่อนนะคะจนไข่ปลาสุก ไปหนึ่งใส่ซึ่งใส่หยังมันจะมีน้ำนะคะ ถ้าย่างไฟมันจะเป็นแห้งๆค่ะ เรามาดูตอนมันสุกนะคะ สุกแล้วจ้าหมกไข่ปลามาเปิดกันเบิ่งเลยค่ะว่า หน้าตาจะเป็นแบบไหนคะ อุ้ยหอมหอมค่ะ นี่ค่ะหน้าตาหมกไข่ปลานะคะ เดี๋ยวเปิดอีกห่อค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ